เจ้าหน้าที่ รัฐก็ได้บอกมาว่า ไอ้ที่บอกว่าจะมีทำ เอ็ม โอ ยู เอางบประมาณแผ่นดินไปส่งเสริมฮาลาลคือไปจ่ายค่าธรรมเนียมปีแรกให้กับ ผู้ประกอบการเนี่ย เขาทำมาหลายปีแล้ว ไม่ใช่เพิ่งทำ แล้วแปลว่าอะไรครับ คนไทยทั้งประเทศเงินจากงบประมาณแผ่นดินของคนไทยทั้งประเทศ อยู่ๆเอางบประมาณของทั้งประเทศไปส่งไปจ่ายเป็นค่าธรรมเนียมฮาลาลให้ผู้ประกอบการปีแรกเพื่อทดลองใช้อ่ะ แล้วถ้าปีต่อไปไม่ใช้ยกเลิก แต่ปีแรกเงินของคนทั้งประเทศนะครับไปจ่ายค่าธรรมเนียมเป็นหมื่นๆหลายหมื่นสองหมื่นห้า แล้วถ้าเกิดบางบริษัทใช้ไปแล้วปีแรกปีต่อไปก็อาจจะเออไหนๆทำไปแล้วก็ทำต่อไป จะบวกราคาสินค้าเพิ่มขึ้น ภาระก็มาถึงผู้บริโภคคนทั้งประเทศ โดนเอาเปรียบจากงบประมาณแผ่นดิน ซึ่งเป็นภาษีของคนทั้งประเทศไปแล้วยังต้องมาเสียเงินค่าสินค้าแพงขึ้นอีกสองต่อเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว ในกระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์ฮะ ไหนบอกว่า ติดฮาลาลผู้ประกอบการไทยทำเองไง แต่นี่ไปอาศัยช่องทางของรัฐไง นะครับโดยอดีตรัฐมนตรีหรือนายกต่างๆเนี่ยไปแอบออกงบประมาณแผ่นดินไปส่งเสริมผ่านกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตร เอางบประมาณแผ่นดินไปจ่ายเป็นค่าธรรมเนียม ฮาลาลให้ ให้และเงินไปอยู่กับใครค่าธรรมเนียมคนเก็บกรรมการกายอิสลามครับและกรรมการกายอิสลามเป็นใคร มีกินเงินเดือนจากภาครัฐเราฮะมีเงินเดือนจากภาครัฐบาลไทยแต่เงินเก็บไม่ได้เข้ารัฐบาลไทยครับ เข้ากรรมการกายอิสลามล้วนๆหมายความว่าประเทศไทยเรามีรัฐอิสลามอยู่ในประเทศ อีกรัฐหนึ่งใช่ไหม คุณตั้งตัวเป็นใหญ่เป็นรัฐอิสลามอยู่ในประเทศไทยอีกรัฐหนึ่งใช่ไหม คุณมากินเสบียงคนทั้งประเทศคุณมาเอางบประมาณแผ่นดินไปส่งเสริมให้คุณเนี่ยประเทศไทยเราเป็นขี้ข้า ตกเป็นทาสนะครับเสียเอกราชให้กับรัฐอิสลามไปแล้ว คนไทยทั้งประเทศรู้เรื่องนี้ไหม คนไทยทั้งประเทศรู้เรื่องนี้ไหม ในหลวงครับ พระองค์ท่าน รู้เรื่องนี้ไหม คุณทำแบบนี้ในหลวงรู้ไหม มีทั้งนักการเมืองมีทั้งข้าราชการ ไปร่วมหัวกันทำเพื่อเอางบประมาณแผ่นดินไปให้เฉพาะองค์กรศาสนาอิสลาม ทำให้ภาษีของคนทั้งประเทศเป็นหมื่นหมื่นล้านล้านแสนแสนล้านไปให้เฉพาะองค์กรศาสนาอิสลาม เมื่อมีการต่ออายุ ไปทำให้สินค้าราคาแพงขึ้นให้คนทั้งประเทศต้อง ต้องมาซื้อสินค้าแพงขึ้นสองแสนกว่ารายการ คุณกำลังยึดเศรษฐกิจ อย่างนี้ไงครับ จะถึงว่าถึงให้รู้ว่าวิธีการของฮาลาลเนี่ย การกระทำของฮาลาลเนี่ยร้ายกว่าแก๊งสแกมเมอร์เป็นร้อยเท่าเป็นพันเท่าเป็นหมื่นเท่าไหม ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ นะครับอยากให้ช่วยกันแชร์ต่อบอกต่อให้มากที่สุด เราจะแฉเรื่องฮาลาลไปทุกวันจนกว่าจะถึงวันที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาจนกว่าจะถึงวันที่ศาลฎีกา ของศาลทรัพย์สินทางปัญญา ที่ดร.จรูญ เป็นโจทก์ ผมเป็นพยาน ฟ้อง กรมทรัพย์สินทางปัญญา ฟ้องกรรมการการอิสลามซึ่งเป็นจำเลยร่วมกันเนี่ยฮะ ในการหลอกลวงใช้ตาฮาลาลมาทำลายความมั่นคงของประเทศไทยครับ